ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณวรรณสิงห์ ประเสริฐกุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมดูโหงวเฮ้งคุณเนี่ยหน้าตาคุณแบบแจ่มใสแบบมีประกายมีอะไรสักอย่าง ต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากแบบเรื่องความรักอะไรอย่างนี้ป่ะ
รอบนี้ไม่ใช่เรื่องราวครับเป็นบุคคลครับผม
วันนี้มีบุคคลมา
ใช่ครับเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมเป็นที่เคารพนับถือแล้วก็โดยเฉพาะตัวผมนับถือเป็นอย่างมาก
ลองเล่าสรรพคุณมาก่อนเผื่อผมจะรู้จักอะไรอย่างนี้นะ
เป็นนักเขียน
เป็นนักเขียน
นะฮะ เป็นกวีที่เคยได้รางวัลซีไรต์
โอ้โหไม่ธรรมดา
นะครับ ครับผม เป็นผู้หญิง
ผมเริ่ม นานรู้เราแล้ว
ใคร
เป็นคนที่แบบทำบทบรรยายภาษาไทยในภาพยนตร์ที่เราดูเยอะๆตอนหลังเห่อถ่ายรูปเห่อถ่ายรูป
อาจจะมีชื่อขึ้นท้ายหนังหลายๆเรื่อง ถ่ายรูปทำกิจกรรมเยอะนะครับ
มีเพื่อนเป็นพวกวงเพื่อชีวิตเยอะ
พี่นี่รู้ดีกว่าผมอีก
<laughs> มีลูกสองคนน่ารักคนไม่น่ารักคน
คนเล็กจะน่ารักกว่าคนโตหน่อยนึงนะฮะ
<laughs>
มีคุณสมบัติต่อไปอยู่บ้านเดียวกับผม
บอกไปเลยว่า
มารดาครับ <laughs> คุณจิรนันท์ประเสริฐกุลพิชปีชาครับ
คุณจิรนันท์ประเสริฐกุลพิชปิชาครับเชิญครับ
เชิญครับ อะไร ท่านแม่
วันนี้คุณสิงห์ ได้เชิญแม่มาออกรายการเจาะใจนะครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ะ โอ้โห ไม่เห็นหน้าตั้งนานลูก
เฮ้ยอยู่บ้านเดียวกัน
อยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้แหละฮะที่เชิญออกเจาะใจนี้จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง
นี่ จริงใช่ไหมที่เขาบอกว่าลูกผู้ชายพอโตแล้วจะหายหัวไปหมด
ปกติ
ใช่
เลย
ไม่ใช่แค่ลูกหายหัวแม่ก็หายครับ
อ้าวเหรอแม่ก็หายเหรอครับ
อย่างอาทิตย์หน้านี่ผมอยู่ปากีสถานแม่อยู่ซิดนีย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ออกงานเยอะทั้งคู่
งานเยอะ
เนี่ยไม่ได้นั่งอย่างนี้ที่บ้านไม่มีเลยเออ
ไม่มีเลยอยู่คนละมุมแล้วก็ต่างคนต่างพิมพ์ก้มหน้าพิมพ์อะไรของตัวเองไป
ใช่ หรือไม่ก็ออกไปไหนก็ไม่รู้
แล้วก็เดินทางเยอะฮะ
ค่ะดีกว่า
เกริ่นให้ฟังก่อนคือปกติคนจะรู้จักคุณจิรนันท์เนี่ยนะครับในฐานะ
ครับ
<laughs> artist ศิลปินเป็นกวีใช่ไหมฮะ
กวีนักเขียน
แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยสิ่งที่แม่ทำเยอะจริงๆคือการเอาศิลปินคนอื่นๆมาจัดการบริหารอีกทีหนึ่ง
คือปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากอาชีพนักเขียนนักแปลเนี้ยทำมาจนเรียกว่าตาลายแล้วอะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้จักคนเยอะแยะมากมายหลายวงการ
ครับ
ทำไมไม่จับ เชื่อมโยงกันมาแล้วก็สร้างให้มันเกิดอะไรขึ้น
เป็นสะพานเชื่อมนะฮะทั้งเชื่อมระหว่างศิลปินหลายแขนงด้วยกันแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยก็เชื่อมระหว่างศิลปินกับสังคมด้วย
โอเควันนี้เราจะคุยเรื่องการบริหารจัดการศิลปะให้รับใช้สังคมได้มากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ผมจะนั่งเฉยๆแล้วนะครับ ครับแม่จัดไปเลยครับ
ถูกไหมฮะ
โอเคแม่จะเป็นคอลัมนิสต์เอง
ครับ
ก็คืองานศิลปะหลายแขนงในบ้านเรานะคะโดยเฉพาะที่เน้นหนักตอนนี้คือภาพถ่าย
ครับ
เชื่อหรือไม่ว่าช่างภาพไทยเนี่ย ฝีมือระดับโลก
คือมีฝีมือเทียบเท่านานาชาติได้เลยเยอะหลายคนด้วย
เยอะมาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เป็นที่รู้จักอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นที่รู้จักผลงานยังไม่มีที่ยืนในสังคมหรือเผยแพร่หรือทำประโยชน์ให้มันเต็มที่
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวงการประกวด
อืม
หรือว่ารับจ้างถ่ายภาพ
อ่าฮะ
พวก wedding พวก
หรือทิวทัศน์หรือรับปริญญา
รับปริญญาหรือว่าปกนิตยสาร
ครับ
อุ้ยฝีมือขนาดนี้ทำไมไม่เอามารวมกันให้เป็นกลุ่มก้อนสร้างให้เป็นพลังทางสังคมขึ้นมา
อืม
ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยขอเรียกว่าเป็น photo activist
อืม
คือเอารูปถ่ายของพวกเขาโดยที่ตัวพวกเขาอาจจะไม่ใช่เป็นนักกิจกรรมสังคมอะไรเอาไปทำประโยชน์ ด้วยการ
อ๋อ
ชงภาพถ่ายเหล่านี้กลุ่มที่ตั้งขึ้นมาชื่อกลุ่มสหภาพ ย่อมาจาก Photo United
สห เป็นตากล้องสมัครเล่นและอาชีพ
ส่วนใหญ่เป็นอาชีพนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นอาชีพครับ
ค่ะ บางคนก็มีสตูดิโอระดับยักษ์ยักษ์บางคนก็มือรางวัลระดับต้นๆแต่ว่าเขาอยากจะหาที่แสดงตัวตนแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้สังคมด้วยอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราก็ไม่ละเลยพวกน้องใหม่คือไม่ว่าจะไปที่ไหนส่วนใหญ่ทำงานต่างจังหวัดนะคะ
อ่า
เราก็จะเว้นที่ไว้ให้น้องใหม่ คนที่สมัครเข้ามาใหม่เนี่ย
อันนี้เป็นกลุ่มเหมือน ยังไม่ได้เป็นมูลนิธิชมรมอะไรใช่ไหม
แล้วเป็นกลุ่มที่ประหลาดที่สุดคือไม่มีการลงทะเบียนสมาชิก ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใครอยากมาก็มาไปก็ไปฮะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าที่บ้านผมเนี่ยก็จะมีช่างภาพระดับประเทศแวะเวียนมาเรื่อยๆเอาพี่จี๊ดสวัสดีครับพี่จี๊ดสวัสดีครับเพราะทุกคนคิดว่าแม่เป็นครูใหญ่ นะฮะ
อ่า
โดยที่ตั้งแต่แม่ตั้งกลุ่มวันนี้มาเนี่ยแม่ถ่ายรูปเองน้อยมากแต่
ส่วนใหญ่ก็ชี้
ชี้เอาถ่ายนู่นเร็วถ่ายนี่เร็วถ่ายนั่นเร็วแต่ว่า ช่างภาพระดับประเทศหลายๆคนยินดีแบบครับดีครับท่านดีครับ
ผมกำลังมองว่านี่เป็นกลวิธีหนึ่งในการที่ทุกอาชีพถ้ารวมตัวกันก่อตั้งเป็นสหอะไรสักอย่างได้เนี่ย
ใช่
มันจะเริ่มมีพลังงานใหญ่โตแล้วก็มีที่ทำงานเยอะขึ้น
ใช่
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้กี่คนนะประมาณตอนนี้
ถ้าขาประจำที่
ที่ไปไปมามา
ร้อย
ประมาณ 100 กว่าคน
ประมาณ 100 กว่าคน
100 กว่าคน
ค่ะอย่างเรารับสมัครเมื่อเร็วนี้ล่าสุดจังหวัดแพร่นะคะ
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยากให้สหภาพไปลงที่นั่นเพื่อถ่ายรูปจัดนิทรรศการ
การท่องเที่ยว อ่า
การท่องเที่ยว
เออ
วัฒนธรรม
ครับ
ชุมชน
ครับ
เราก็ไปถ่ายให้
อืม
รับสมัครในเพจใน social network ของเราเองเนี่ยนะ50 คนพรึบเดียวเต็ม
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดรายได้ไหมหรือว่าทำเป็นการกุศลช่วยกัน
ส่วนใหญ่เสียตังค์ด้วยนะ
อืม
อ่ะจังหวัดต้องหาที่พักให้อ่ะสมมติ
ใช่หาที่พักอาหารรถตู้ตะเวน
แล้ว เดินทางกับที่พัก
แต่
แต่ไม่มีค่าจ้างในการถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีทุกคนจะต้อง แชร์ค่าน้ำมันรถกัน
อ๋อ
เพราะว่าเราไป50 คน <laughs> งบจังหวัดรับไม่หมด
อ่า
แต่สิ่งหนึ่งที่ดีครับพี่ดูคือก่อนหน้านี้เนี่ยช่างภาพถ้ามารวมตัวกันตามงานประกวดเนี่ยจะมีแบบความเป็นปฏิปักษ์นิดหนึ่งเพราะมันต้องมีการแข่งขัน
ค่ะ
เหมือนแข่งคู่แข่ง
มีวิชามีสิทธิ์แต่ละคนอย่างนี้แต่
อ่า
รอบนี้เหมือนทุกคนไม่คิดเรื่องนั้นเลย
หวงมุมไงแต่ก่อนเวลาประกวดอ่ะเคย
เออ
อ่า
ได้ยินไหมคะ สมัยก่อน
ถ้าฉันยืนตรงนี้แล้วเธออย่ามายืนตรงฉันนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประกวดภาพธรรมชาตินี่นะถึงขนาดไปเจอเห็ดหายากเข้านี่นะถ่ายเสร็จเตะกระจุยเลยก็มี
อ่า กันคนอื่นได้
ใช่ ซึ่ง
อ๋อกลายเป็นไม่ดี
สหภาพไม่มีแบบนี้แบบชี้เป้าให้กันและกันเลยเพราะนโยบายข้อแรกของกลุ่มเราก็คือว่าไม่ประกวดภาพถ่ายแต่สนับสนุนให้คุณไปชนะประกวดที่อื่นด้วยการพาไปมุมอันซีนต่างๆ
อ่า อืม หนึ่งเกิดเป็นกิจกรรมคนได้ประโยชน์คือกลุ่มที่มารวม
ครับ
ค่ะ
ก็ได้พัฒนาฝีมือได้รู้วิชามีเพื่อนฝูงมีคนในวงการซึ่งสามารถแนะนำกันและกันได้
มีเพื่อนฝูง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะสองคือองค์กรไหนที่อยากได้ประโยชน์ก็สามารถได้ประโยชน์จากคนเหล่านี้
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ได้ทำงานมานานหรือยังครับ
ตั้งมา6 ปีแล้วค่ะ
อืม
ล่าสุดเรื่องชายแดนใต้
ครับ
นะเราเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ในสื่อต่างๆจะมีแต่เรื่องบึ้มเรื่องผู้คนเสียชีวิต อยู่ในความหวาดกลัวอะไรต่ออะไร
มีแต่ข่าวร้ายพูดง่ายๆ
ใช่คือเอาช่างภาพข่าว
ครับ
มือระดับต้นๆเลยแบบ คนหนึ่งเป็นช่างภาพรอยเตอร์เลยนะ
ครับ
ปกติเขาไม่มารวมกลุ่มถ่ายรูปอย่างเงี้ยแต่เราบอกให้เขาไปถ่ายมาพร้อมทั้งเรื่องราวด้วยเหมือนสิงห์ทำคอลัมน์อย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็
คือเอาแม่มาออกอย่างนี้เป็นต้นนะ
อ่า
เอออะเรื่องผู้หญิงกับเด็ก
ครับ
อืม
นะแล้วก็ครอบครัว
ครับ
ในท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้
อืม
ดูซิว่าเขาอยู่กันยังไง
แล้วบทบาทตรงนี้ครับพวกสื่ออย่างแบบข่าวหรือ
ฮะ
รายการทีวีงั้นมันไม่สามารถแสดงอารมณ์ออกไปได้อย่างเต็มที่มันไม่มี
ใช่
เขาเรียกอะไรความนุ่มนวลพอไม่มีเวลาในการไตร่ตรอง
มันไม่มีเวลาในการฝังตัวที่จะเจอเหตุการณ์วิบนั้นอะไรอย่าง
เออ ครับ
ค่ะ
นี้
แล้วพอแบบมีแม่เป็นครูใหญ่นะฮะเอาศิลปินไปปล่อยเอาไปไปไปถ่าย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 แล้วทุกคนก็มีดวงตาของศิลปินกันอยู่แล้วมันก็เหมือนแบบ
อ่า
เอาคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีดวงตาที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาไปมองพื้นที่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็เอาไป
ครับ
ค่ะ
แชร์ต่อให้สังคมได้
มีภาพหนึ่งนะสิงห์เชื่อไหม เป็นรูป เด็กผู้หญิงมุสลิมในชั้นเรียนนะคะกำลังเขียนด้วยชอล์กบนกระดานดำ
อืม อืม ครับ
ถ่ายจากหลังห้องเรียนถ่ายภาพธรรมดามากเลยแต่บนกระดานนั้นน่ะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษาไทย
อืม
มันสะท้อนอะไรมากมายเลยว่าใน3 จังหวัดชายแดนใต้เนี่ย
อืม
เขามี
คือความหลากหลาย
หลากหลายวัฒนธรรมและอยู่ร่วมกันได้
คุณแม่สามารถบอกท่านผู้ชมว่าคุณสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพของเราหรือว่าคุณสามารถใช้ประโยชน์จากเราหรือคุณสามารถจะ ได้อะไรครับ
อ๋อ ถ้าเป็นเฉพาะเรื่องภาพถ่ายนะคะ
ครับ
เรายินดีรับใช้สังคมด้วยการที่คุณจัดที่พักจัดอาหารจัดอะไรให้ถ่ายให้ฟรี
หมายถึงองค์กรหรือจังหวัด หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณ
ค่ะ
อืม
คิดว่าภาพถ่ายจะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน
ใช่ใช่ ใช่แล้วเราก็เลือก
ครับ
เราสามารถช่วยได้ด้วยมือฝีมือระดับเทพ
ด้วยนะ พวกแหล่งท่องเที่ยวที่มีทุนใหญ่ทุนนอกทุนอะไรเข้ามาตั้งโรงแรม5 ดาว 6 ดาวเราไม่ไปนะเราต้องการจะไปเปิดแหล่งท่องเที่ยวชุมชน
ครับ ที่เป็นชาวบ้านยิ่งดี
ใช่แต่พวกโฮมสเตย์พวกมุมต่างๆที่เขาอยากจะเปิดแต่ ยังไม่ได้เปิด
ครับ
อย่าง ผลสำเร็จที่วัดได้ชัดเจนนะคะคืองานแรกของเราที่จังหวัดน่าน
อืม
ก่อนหน้านั้นนี่ไม่มีใครไปอ่ะ
มันเหมือนไม่ค่อยเป็นจุดหมายปลายทางเป็นทางผ่าน
แล้ว เมืองลึกลับเป็นเมืองที่ซ่อนอยู่ในซอกมุม
อ่าฮะ ครับ
แต่ดูตอนนี้สิคะเป็นหนึ่งใน
เป็นหนึ่งในเมืองที่คนไปเที่ยวเยอะ
ค่ะ ค่ะ
องค์กรหรือชุมชนใดคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ติดต่อผ่านรายการเจาะใจก็ได้นะครับหรือจะให้ติดต่อไปที่ตรงไหนไหมแม่
นี่ไงคอลัมนิสต์
Facebook ผมก็ได้นะครับ facebook.com/วรรณสิงห์ นะครับถ้า ยังไงจะส่งเรื่องต่อให้คุณจิรนันท์นะครับซึ่งอยู่ชั้นบนที่บ้านผมนะฮะ
ครับ โอเควันนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์แล้วก็นี่อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการรวมตัวของกลุ่มวิชาชีพใดก็ได้แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้
ครับ
คือใครจะคิดว่าตากล้องจะช่วยอะไรให้ชุมชนดีขึ้นได้ก็ช่วยได้เยอะ
skill ของทุกอาชีพอะฮะถ้ารวมตัวกันแล้วทำด้วยความสนุกด้วยความครีเอทีฟผมว่ามันช่วยสังคมได้เยอะครับ
เป็นประโยชน์ได้ ครับคุณแม่เห็นเอามานานแล้วไม่เห็นเอามาอวดเลยครับอันนี้ที่น่านหรือที่หนองคายหรือที่แพร่
อ๋อ นี่ ไม่ใช่ศิลปะภาพถ่ายเอามาให้สิงห์ดู
เอามาให้ดูนะ
นั่นไงโอ้โหนั่นไง
นี่ไง
อะไรที่แพร่เหรอฮะ
นี่ไง ไม่ภาพโน้ตค่ะ
อะไรเนี่ยแม่
นี่ไงภาพโน้ต
โอ้ ดูผมนึกว่าเอารีวิวอะไรมาอวด นี่จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยตายละเด็กๆน่ารักเนาะ
คือเอามาให้ดูว่าหัวเถิกแต่เด็กไม่ใช่เพิ่งเถิกเอาช่วงนี้
ใช่นี่ไงทรงเดียวกันเลย
นะฮะ
เนี่ยนะฮะบางคนหัวเถิกตอนเด็กอย่าคิดว่าโตแล้วผมจะขึ้นนะครับ
ครับเถิกเหมือนเดิมครับใช่ครับ
ใช่
เถิกเหมือนเดิมได้นะครับ
ใช่ แล้วนี่
ไหนแม่ไหนอีก โอ้โหวันนี้คุณแม่สวยมากนะ
ตอนสมัยผมเพิ่งเกิดครับอันนี้ที่คอแนล
แม่ยังสาว
ตอนนั้นเอาไปเรียนหนังสือด้วยนะ
ฮะ
คุณแม่ไปเรียนแล้วก็มีน้องที่นั่นเหรอ
ไม่เกิดที่เมืองไทย
เกิดที่เมืองไทยนะ
ค่ะแล้วก็อุ้มไปด้วย
อันนี้เกี่ยวกับประเด็นเราไหมครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเขาแฉลูก
อ๋อโอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณมาก
แล้ว
อันนี้คือไม่ใช่ช่างภาพอาชีพอะไรเลยใช่ไหม
โอ้ยเค
แม่เอามาอวดทำไมเนี่ยเอามาอวด
ย
นั่นก็คือเรื่องราวดีๆจากรายการเจาะใจนะครับทุกอาชีพสามารถสร้างประโยชน์ให้สังคมได้เพียงแต่เราหาการจัดการหาวิธีการเจอหรือไม่พบกันใหม่พฤหัสหน้าครับสวัสดีครับ